สิ่งนี้พฤติกรรมแฟนไปเปล่า ความมีสายเข้าพี่กดรับแล้วยื่นให้น้องคุย ส่วนน้องคือมือถือที่คาดผมโปรเจกต์อยู่ พอพี่ยื่นมือถือให้ พี่ก็มาพับต่อให้เลย พฤติกรรมคู่รักมาก มันเป็นรู้ใจไปหมด อะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ทำป้าเขินบิดสุด ๆ เออ
ไหนดูซิ
น้องออมกำลังพยายามจะใส่ที่คาดโปรเจกต์ แล้วพี่หลิงถือโทรศัพท์ไว้ให้ โอ้โฮ นี่เขาก็สรรหา นี่เขาไม่ได้ทำบนหน้าจอนะ คือแฟนคลับซูมแล้วซูมอีก
<laughs>
คือยอมแล้ว อันนี้คือชีวิตจริงนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่คอนเทนต์นะ นี่เขาก็เก่งกันนะเนี่ย แฟนคลับฉันยอมแล้วอะ เขาดูกันยังไงก่อน อ๋อ จะเอาที่คา แล้วมีสายเข้าพี่เลยยื่นให้น้อง อ๋อ นี่ไงสายคาดอยู่ในมือ เขาก็ยื่นมือถือ แล้วน้องถือที่คาดโปรเจกต์อยู่ พี่เลยกดรับสายให้น้องเอาไปคุย ระหว่างนั้นพี่ก็หยิบที่คาดโปรเจกต์จากมือน้องถือไว้ให้
อืม แลกเปลี่ยนกันอย่างลื่นไหล
เทกแคร์เออ เหมือนทำกันเป็นเรื่องธรรมดา พฤติกรรมคู่รัก แฟนคลับหลิงออมทำไมเขาเก่งอย่างงี้อะ
เพราะปกติถ้าเป็นเพื่อนกันมันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลขนาดนี้แบบ
เอ
มัน แล้วแบบ
อ
เฮ้ย ๆ หยิบให้หน่อย เฮ้ย ๆ ๆ ๆ อาจจะต้องมีการสั่ง
เออแบบเฮ้ยฝาก
อันนี้คือแบบปุ๊บ
ฝากหน่อย
ๆ ๆ ๆ สลับอย่างรวดรวดเร็ว
อันนี้คือแบบ
อืม เฮ้ย ปฟก.
<laughs>
อยากจะกดส่งสติกเกอร์ปฟก.
โอ้ สติกเกอร์ปฟก. อิโมจิ ปฟกก นะทุกคนมันเป็นคู่รัก
มันต้องมีความรู้ใจกันขนาดไหนมันถึงลื่นไหูลได้ขนาดนี้
ถ ก ถูกค่ะ นะคะ แล้วคนรีกัน พันสอง แต่ฉันยอมใจแฟนคลับ
ยอมยอมคนที่ซูม
หลิงออม ยอมใจง่วงเขาเห็นได้ ยังไง
ไม่
คือฉันต้องแบบ
จะบอกว่าเปลี่ยนมือถือไหมคะ
ฮะ
รุ่นที่มันซูมได้เยอะ ๆ นะคะ มันจะได้เห็นชัด
<laughs>
ๆ
เธอบางทีมันจังหวะมันก็นะ
<laughs>
มีคนเขียนช่อง YouTube ชื่อช่องอะไรคะ ช่องนี้เลยค่ะ meenisery ค่ะ
เหมือนชื่อยูสเซอร์ เลยค่ะ
นี่ค่ะ search ได้เลยนะคะ YouTube แต่ว่าถ้าจะดู React ตอนเนี้ยต้องเป็น Member ก่อนนะ
ใช่
เออ
สมัครเข้ามาได้เลย
สมัครเข้ามาเป็น Member ได้นะคะ
เราก็จะได้ดูกันแบบ real time
ทำหลิงออมมา สิบเจ็ด ภาคแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง React ภาค สิบแปด
<laughs>
อยู่นะคะ เออ
สุดจะปัง
โอเค วันนี้เธอเมื่อไหร่ฉันจะกินน้ำได้สักทีอะ ฉันเหนื่อยแล้วนะ
ก็เธอไปแช่ช่องฟรีซอะ ก็ต้องรออะ
โอ๊ย ท้อแบบจน
ฉันก็จริง ๆ ฉันก็หิวเหมือนกันนะ
ฉันก็หิวเหมือนกัน แต่น้ำมันมาแล้ว แต่มันอยู่ด้านล่างไงจะต้องหยิบยังไง
อา อา ฉันก็กินอย่างนี้เลย
เออจริง แล้วเธอก็กินน้ำ แต่ฉันก็ไม่มีน้ำกิน ขอบคุณจ้ะ มีไหมจ๊ะ?
จิบ ๆ ทำไมเราต้องใช้หลอดในเมื่อเรายกซดได้ <chuckles>
ท้อเนาะ แล้วก็ขายปักตะกร้าเขา แล้วเราก็ไม่กินแบบให้มันดี ๆ ถูก ๆ เนาะ
ก็เธอไปแช่ช่องฟรีซแยะ
แช่น้ำแช่เย็น ฉันผิดไปแล้วจ้ะ
เออและจริง
มา
ๆ น่าจะมีน้ำ น้ำเปล่าจริง ๆ สักขวดหนึ่ง
เรามีแค่ใช่
เอาไว้เทเติม
แต่เรามีแค่นี้
เศร้าใจ
อะต่อ เคะชอบยั่วให้หวง ส่วนเมะก็หวงทันที อุ๊ย สนุกจริงโว้ย
<chuckles>
เดี๋ยวนะ อุ๊ย มาแล้ว ๆ ๆ มิกกี้เป็นคอนน้องนุนิว สองคนไปดูคอนน้อง อะ
หายไว
<laughs>
<laughs> <chuckles> แล้วเราก็อ่านไม่ทันนะ หรือว่าต้องไปตั้งค่าใหม่ให้มันหายช้ากว่านี้วะ
เออหายช้ากว่านี้ เทสเทสระบบว่าพี่นิวพี่นิวน้อยเน่มาพิมพ์หรือยัง
เพราะมันดี เออ
ตอนนี้เห็นแต่พี่มิกกี้นะคะ เออ แล้วสรุป <chuckles> คาใจเธอไปดูหน่อยสิ คอมเมนต์อะไรก่อน
<laughs> นี่ไงฉันก็คาใจเหมือนกันมันหายไปเร็ว
ฉันอยากรู้ฉันก็ค่ะ
แล้วฉันก็คาใจเหมือนกันน่ะ
อ่านไม่ทัน
เป็นคอนน้องนุนิว สองคนไปดูคอนน้องนุนิวด้วยกัน แฟนคลับนุนิวถ่ายมาให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไอ้รูปเมื่อกี้ ไอ้วิดีโอ อ๋อ พี่มิกเขาดูกับเราไง เขานั่งเห็นจอ react เราไง ไอ้ที่เราซูม เราบอกว่าซูมซูมใกล้มาก
อ๋อ
เออแล้วที่
เพราะไม่ใช่คอนน้องด้วย มันเป็นคอนค
ใช่ คือถ้าเป็น
น้องเขาไปดูด้วยกัน
ถ้าเป็นแฟน แฟนคลับหลิงออมอะ เขาน่าจะเตรียมพร้อมในการแบบว่าซูมแล้วซูมอีก นึกออกเปล่า แต่อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบ เหมือนเขาตั้งใจไปดูนุนิว เขาก็เลยแบบถ่ายมาให้ ถ่ายมาฝากว่า เออ นี่นะมันมีโมเมนต์นะแก อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ แต่ก็คือน่ารักมาก ๆ นะคะ มันก็คือความเรียลอะเธอไม่ได้ตั้งใจจะโดนคอนเทนต์
เออ
เข้าใจเปล่า มันคือแบบ
ใช่ ไม่ ไม่ได้คิดว่าใครจะมองอยู่ด้วยซ้ำ
พฤติกรรมคู่รักค่ะ อะ มาดูซิ
ใช่ค่ะ
อะ มาดูเขาห่วงกันยังไง อุ๊ย อันนี้เป็นคอนเขานี่ ไปหาเจเจดีกว่า
ชุดเรียบร้อยมากเลย
อุ๊ย
เอาเหรอ
ไม่โอเค โชว์หลัง พี่หลิงไม่โอเค
เจเจก็โซหมดนั่นแหละ หมายถึงบอกว่าออฟใส่อะไรก็ ไอเนี่ยดูมันมันแบบใส่แล้วว่าวิวอะนึกออกปะ
เออ ห่วง ชอบยั่วให้ห่วง เขารู้ว่าโดนห่วง เขาก็แบบ ห่วงฉันสิคะ ชอบอะค่ะ ชอบให้ห่วง
<chuckles>
เออ
แล้วจริง ๆ เหมือนไม่ได้แบบ ไม่ได้เช็กแบบไม่ได้เช็กเรตติงด้วยนะ แต่งตัวเพื่อให้หวง
ห้อยห่วง
หวงฉันสิจ๊ะ
เออ แม่ อันนี้นะคะ ปักตะกร้าไว้ เธอใส่ เธอสามารถใส่ได้เลยนะ
นาฬิกาของฉัน เออ
เพราะเธอใส่อยู่แล้ว อันนี้นะคะ หัวเว่ยแบนด์สิบ อันนี้รุ่นใหม่เปล่า แต่ว่าที่รู้ ๆ คือราคา
ใหม่สุดน่าจะ สิบเอ็ด
ราคามันย่อมเยากับแบบว่าคนที่งบน้อย เพราะว่าราคาไม่ถึงพันเปล่าแม่
ไม่ถึง ๆ
เออ แต่ว่าคุณภาพดีเป็นของฮัวเว หัว
ราราคาเต็มอะถึง
หัวเว่ย
แต่ว่าถ้ารอช่วงโปรอะ กดช่วงโปรไม่ถึง
ใช่ เพราะฉะนั้น
แล้วก็จะมีโคดส่วนลด
กดผ่านตะกร้ามีนได้เลยจ้ะ